สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาสอนภาษาญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะนำเสนอคำว่า ขอลาได้ไหมคะ คือขอลางานนะคะ เราจะพูดอย่างไร ภาษาญี่ปุ่นมีระดับการพูดจากกันเองไปยันถึงสุภาพนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งนะคะ เราไม่จำเป็นต้องพูดภาษาสุภาพนะ ขอแค่เขาเข้าใจก็พอนะ เดี๋ยวเราจะไล่จากง่ายๆไปยากนะคะ ระดับแรกเลยนะคะ ระดับเบสิกเลยนะคะ 休んでいいですか 休ん ก็คือแบบมันผันแล้วเนาะ มันแปลว่าลา でいいですか ได้ไหม ขอลาได้ไหมคะ เดี๋ยวเราสอนคำว่าพรุ่งนี้ด้วยเนาะ พรุ่งนี้ก็คือ 明日 明日休んでいいですか เราจะไม่เน้นไวยากรณ์นะคะ 明日 พรุ่งนี้ 休む ก็คือผันมาเป็น 休ん นะคะ 休ん ก็คือลา でいいですか ได้ไหมคะ 明日 พรุ่งนี้ 休んでいいですか ต่อไประดับ 2 นะ สุภาพขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ดูเป็นเนทีฟขึ้นมานิดหน่อยนะ 休ませてもらえますか ก็คือให้พรุ่งนี้ให้ฉันลาได้ไหม เดี๋ยวเติมคำว่าพรุ่งนี้ก็คือ 明日休ませてもらえますか 休ませて มันผันนะมาจาก 休みます คนไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นอาจจะงงนะ เอางี้แล้วกัน ไม่ต้องไปซีเรียส ให้จำว่าพรุ่งนี้คือ 明日休ませて ก็คือให้ลา ต่อไปได้ไหม もらえますか もらえますか เห็นไหม ดูยากไหม จริงๆ เราจำแค่สเต็ปแรกก็พอนะ คำแรกที่บอกไปนะ ต่อไปเป็นประโยคที่เนทีฟมากๆ แล้วก็เป็นธรรมชาติ เพราะว่าเวลาเราพูดกับเจ้านายเราจะใช้ภาษาสุภาพนะคะ อันนี้เราก็ใช้เป็นประจำอยู่นะคะ ก็คือ 明日休ませていただけませんか ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเราแค่พูดให้มันสุภาพนะคะ 明日 พรุ่งนี้ 休ませて ให้ลานะ いただけませんか ก็คือขออนุญาตได้ไหม แบบเป็นการพูดสุภาพขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ โอเค สรุป 3 สเต็ปนะคะ เลือกใช้ได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องสุภาพมากนะ ขอแค่เขาเข้าใจ อันแรกนะคะก็คือ 明日 พรุ่งนี้เนาะ 明日 คือพรุ่งนี้ 休んでいいですか อันที่สองก็คือ 明日休ませてもらえませんか หรือ もらえますか 明日休ませてもらえますか แล้วก็สเต็ปที่ 3 ก็คือ 明日休ませていただけませんか เลือกได้เลยค่ะว่าชอบใช้คำไหนก็เอาไปใช้กับนายญี่ปุ่นได้เลยค่ะ